ดูดวงชาวราศีกันย์ ถ้าสมบัติอดีตชาติกลับมา คุณว่าคุณจะเอาไปทำอะไร ครับผมสมบัติอดีตชาติใครว่ามีไม่จริงครับผมออกข่าวหน้าหนึ่งครับผมเยอะแยะมากมาย บอกได้เลยว่าไม่เชื่อท่านลองไปหาดูนะครับ ครับผมมีผู้หญิงคนหนึ่งออกข่าวหน้าหนึ่ง นะครับจำได้ ว่า มีสมบัตินะครับเก็บเอาไว้หลังบ้าน ไปฝังเอาไว้นะครับผม แต่ชาตินี้เธอเป็นลูกสาวโรงสี นะครับ ชาตินี้แฟนธุรกิจพังพินาศนะครับด้วยเศรษฐกิจไม่ดี นะครับผมเกิดติดหนี้ติดสิน ครับนางจึงไปขุดเอาสมบัติขึ้นมากลับไปหาครอบครัวเก่า ครับผมเพราะฉะนั้นสมบัติอดีตชาติของท่านกลับมาคุณว่าจะเอากลับไปทำอะไร ครับบอกกล่าวกันครับพิมพ์คอมเมนต์บอกกันนะครับก่อนอื่นกดไลค์ให้หมอซันหน่อยครับเป็นกำลังใจให้หน่อยเนาะ ครับผม โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาทำไมถึงบอกว่าสมบัติของท่านมีเกณฑ์ชะตากลับมา ก็เพราะว่าตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าสองถ้วยทอง ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาสมบัติอดีตชาติของท่านกำลังจะกลับมามีโอกาสบุญกุศลวาสนาแต่ว่ามันไม่ใช่แปลว่าจะต้องเป็นสมบัติอย่างเดียวแล้วก็คนมันจำไม่ได้ครับมันสมบัติของใครมันก็เป็นของคนคนนั้นนะแล้วมันเก็บเอาไว้มันก็เป็นของคนคนนั้นแต่จะไปเอาได้หรือเปล่า ครับผมท่านฝังไว้ตรงไหนล่ะ ในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาราชสีห์มานอนซบตัก ดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย ใครจะไปจำได้ อดีตชาติเกิดอะไรขึ้นนับกินดื่มน้ำอมฤตลงมาเกิดแล้วใครจะไปจำได้ แต่ว่าบางคนก็ไม่ได้ดื่มนะ ให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ครับการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมาย ครับผมปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ท่านอดทนอดกลั้นและแบบวางแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ The Temperance บังเกิดขึ้นเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นมีเกณฑ์ชะตายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ด้วยบุญกุศลวาสนา และผมทุ่งข้าวเหลืองอร่ามเหลือกินเหลือใช้ห่านคู่เกิดความแช่มชื่นให้ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง แล้วผมเกณฑ์ชะตาตกตำแหน่งเดอะซันปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะเจริญรุ่งเรืองสังสรรค์เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นครับผมปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้าในเมื่อปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเราทำยังไงครับ ก็ไปเอาสมบัติขึ้นมาสิ อยู่ตรงไหนล่ะ ครับผมไม่ว่าจะเป็นของเก่าความรู้เก่าเรื่องราวเก่านะครับผมนะครับอธิษฐานจิตขอให้บุญกุศลนั้นส่งผลมาแต่อย่าดึงสิ่งไม่ดีกลับมาแล้วกันนะคนเรามีดีและไม่ดีนะ ครับผมเพราะฉะนั้นยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชค เรื่องราวต่างๆตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแปลว่าชาติที่แล้วท่านเป็นคนดี ท่านสร้างคุณเพื่อแผ่นดินท่านสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนดี รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงเข้าข้างสนับสนุน และปู่ฤาษีสิงส่องแสงตะเกียงทองให้แสงสว่างกับตัวท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้ตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงชะตาแบบนี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว ครับผม ชิงไหวชิงพริบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเราแวดระวังกับคนที่เข้ามาตามติดมาอิจฉาไปทุกภพทุกชาติ เพราะฉะนั้นท่านควรจะต้องหลบหลีกซ่อนเร้นกับคนประเภทพวกนี้ อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับผมจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ครับสังเกตในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ นะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมกดไลค์ให้หมอซันด้วยนะครับ ไม่เสียเงินนะครับเลื่อนมือไปกดไลค์นิดนึงนะจ๊ะ นะครับผมเป็นค่าครูก็ได้นะจ๊ะ นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีกันย์ ในเดือนนี้ชาวราศีกันย์จะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตดวงดาวบ่งชี้ถึงโอกาสอันยิ่งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นแต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น ด้วยเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการพัฒนาตนเอง และก้าวไปสู่ความสำเร็จในหลายๆ ด้านของชีวิต ด้านการงาน โอกาสและความท้าทายใหม่ ในเดือนนี้ชาวราศีกันจะพบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหน้าที่การงานดาวอังคารที่โคจรผ่านตำแหน่ง ที่สัมพันธ์กับอาชีพของคุณจะกระตุ้นให้เกิดพลังและแรงผลักดันในการทำงานอย่างมากคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่ท้าทายความสามารถหรือได้รับโอกาสในการแสดงศักยภาพของตนเองในที่ทำงาน สำหรับผู้ที่ทำงานประจำอาจมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กร หรือนโยบายใหม่ๆ ที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของคุณแม้ว่าในช่วงแรกอาจรู้สึกไม่คุ้นเคย หรือลำบากใจแต่การเปิดใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จคุณอาจพบว่าตัวเองมีโอกาสได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือได้ทำงานร่วมกับทีมที่หลากหลายมากขึ้นซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในสายอาชีพของคุณ นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชามากขึ้น หากคุณแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทและความสามารถในการจัดการกับความท้าทายใหม่ๆได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนื่องจากดาวอังคารอาจทำให้คุณมีอารมณ์ร้อน หรือใจร้อนมากกว่าปกติการรักษาความสุขุม และใจเย็นจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้อาจเป็นช่วงที่ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่สูงขึ้น หรือความท้าทาย ในการบริหารจัดการแต่ด้วยความเฉลียวฉลาดและความสามารถในการวิเคราะห์ของชาวราศีกันย์คุณจะสามารถหาวิธีการใหม่ๆในการพัฒนาธุรกิจและเอาชนะคู่แข่งได้อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆหรือปรับปรุง กระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้านการเงิน การวางแผนและการลงทุน ในแง่ของการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการทบทวน และวางแผนการเงินของคุณใหม่ ดาวเสาร์ที่โคจรผ่านตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินในดวงชะตาของคุณจะกระตุ้นให้คุณมีความรอบคอบ และระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายมากขึ้น คุณอาจพบว่าตัวเองเริ่มสนใจในการวางแผนการเงินระยะยาวมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการออมเงินเพื่อซื้อบ้าน การลงทุนเพื่อเกษียณอายุหรือการสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับครอบครัวนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินเพื่อวางแผนการลงทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมาย และความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้ ในขณะเดียวกันดาวพฤหัสบดีที่โคจรผ่านตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับรายได้ในดวงชะตาของคุณจะส่งเสริมให้มีโอกาสในการเพิ่มพูนรายได้ด้วยอาจจะเป็นการได้รับโบนัสพิเศษ การปรับขึ้นเงินเดือน หรือมีรายได้เสริมจากงานพิเศษที่คุณทำนอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสในการลงทุนที่น่าสนใจเข้ามาให้พิจารณาแต่คุณควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ ลงทุนและไม่ควรเสี่ยงเกินตัว อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีโอกาสทางการเงินที่ดีเข้ามาแต่คุณ ควรระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการตัดสินใจทางการเงินที่ใหญ่เกินไปในช่วงนี้ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบการสร้างวินัยทางการเงินและการบริหารการรายรับรายจ่ายอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว โอกาสที่เข้ามาการเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองสำหรับชาวราศีกันดาวพุธที่โคจรผ่านตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา และการสื่อสารในดวงชะตาของคุณจะกระตุ้นให้คุณมีความอยากรู้อยากเห็นและกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆคุณอาจพบว่าตัวเองสนใจที่จะเข้าร่วมคอร์สอบรมสัมมนาหรือเรียนออนไลน์ เพื่อพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับอาชีพของคุณหรืออาจจะเป็นการเรียนรู้ในหัวข้อที่คุณสนใจเป็นการส่วนตัวเช่นภาษาต่างประเทศงานศิลปะหรือเทคโนโลยีใหม่ๆ การเปิดใจรับความรู้ใหม่ๆนี้จะช่วยเพิ่มพูนทักษะ และประสบการณ์ของคุณ ซึ่งอาจนำไปสู่โอกาสทางอาชีพที่ดีในอนาคต นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คุณจะได้เดินทางเพื่อการเรียนรู้หรือทำงาน อาจเป็นการไปประชุมสัมมนาต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ ซึ่งจะเปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้นและอาจนำมา ซึ่งการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตการทำงานของคุณ สำหรับชาวกันที่กำลังคิดจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองเดือนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการศึกษาข้อมูลและวางแผนคุณอาจจะได้พบกับที่ปรึกษาหรือพี่เลี้ยงทางธุรกิจที่สามารถให้คำแนะนำที่มีค่าแก่คุณได้อย่าลังเลที่จะขอคำปรึกษาหรือเข้าร่วมกลุ่มเครือข่ายผู้ประกอบการเพราะการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับผู้อื่น จะช่วยให้คุณเห็นมุมมองใหม่ๆ ในการทำธุรกิจ อย่างไรก็ตามในขณะที่คุณกำลังตื่นเต้นกับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาคุณควรระมัดระวังไม่ให้ละเลยความรับผิดชอบที่มีอยู่เดิม การจัดสรรเวลาให้สมดุลระหว่างการเรียนรู้สิ่งใหม่ และการทำงานประจำจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในระยะยาว ความรักคณะมีคู่การเสริมสร้างความสัมพันธ์ สำหรับชาวราศีกันย์ที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นดาวศุกร์ที่โคจรผ่านตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับความรักในดวงชะตาของคุณ